ฝากร้านด้วยนะครับ ก็ก๊อฟ Car Detailing by Golf นะครับ งานบริการของเรานะครับจะมีตั้งแต่ตัวฟอกเกียร์นะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ดูแลทั่วไป ชลบุรีนะครับบางแสนนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านสัญชัย ขนานมาทำอะไรที่นี่ครับ วันนี้ครับผมมาที่บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ มาที่ Car Detailing by Golf นะครับ มาทำอะไรครับวันนี้ครับรถคันนี้เป็นรถคู่ใจของช่างรู้คู่บ้านสัญชัย ขนานนั่นเองนะครับ ผมนำรถเข้าคันนี้เข้าไปศูนย์หลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็เจอปัญหาว่าวันนี้ใช้งานนะครับ เจอปัญหาเรื่องไฟที่มันขึ้นมานะครับ ก็ค่าใช้จ่ายในการซ่อมนั้นสูงเอาการครับวันนี้ ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ก๊อฟก็เลยนำรถคันนี้เข้ามาให้พี่ก๊อฟตรวจเช็คนะครับเพราะว่าการแก้ไขวันนี้นะครับ เบื้องต้นนั้นคือเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ แล้วก็มีการเปลี่ยนหรือว่าการปรับปรุงท่อแคทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบรกนะครับ เป็นการทำงานแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของอาน้ำมันบางส่วนนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่การตรวจเช็คของพี่ก๊อฟนั้นเป็นการตรวจเช็คตามความเป็นจริง ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าครับ การตรวจเช็คนั้นเขาก็จะทำด้วยตัวเขาเองนะครับ เพราะเป็นอาชีพที่รักและชอบเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับพี่ก๊อฟยังมีเครื่องตรวจเช็คระบบไฟฟ้านะครับ เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยในการตรวจเช็คระบบนะครับ ตรวจเช็คระบบต่างๆ ลองไปฟังเสียงพี่ก๊อฟดูนะครับ ว่าเครื่องนี้ทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ ลองไปฟังเสียงดูครับ
เป็นเครื่องวิเคราะห์ระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบเครื่องยนต์ครับผม
ครับ
ซึ่งมันจะสามารถตรวจสอบวิเคราะห์ได้ทั้งหมดของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ระบบ เอ บี เอส ระบบ Airbag นะครับเจ้าเครื่องตัวนี้มันสามารถทดสอบได้หมดเลยว่า
ครับ
ส่วนใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ง่าย
ครับ
ซ่อมรถได้ถูกจุดนะครับ แล้วก็ช่วยให้เจ้าของรถประหยัดเงินนะครับ ไม่ใช่เราเปลี่ยนไปโดยที่ไม่รู้มันจะหายไม่หาย แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยจนกว่ามันจะหาย ช่างสบายแต่สุดท้ายเจ้าของเจ็บตัวครับ
ถึงแม้จะเป็นจุดบริการเล็กๆ แต่เป็นบริการด้วยความตั้งใจนะครับ และนี่คือสิ่งที่พี่ก๊อฟทุ่มเทในการลงทุนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความ เขาเรียกว่าเพื่อความคล่องตัว แล้วก็เพื่อประสิทธิภาพในการตรวจสอบรถให้กับทุกคันที่ท่านไว้ใจ Car Detailing by Golf นะครับ วันนี้ครับใครที่ต้องการที่จะมาให้พี่ก๊อฟช่วยดูแลรถยนต์ตรวจเช็ค หรือว่าในการแก้ปัญหาเรื่องรถยนต์ของท่านนั้น ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่พี่ก๊อฟได้นะครับ เป็นบริการนะครับ ซึ่งเน้นบริการในช่วงของวันหยุด หรือมีการนัดคิวล่วงหน้าก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้กับระบบต่างๆ ในการตรวจสอบที่มีบริการที่นี่นะครับและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัย ขนานอย่างผมนั้นมาจากกรุงเทพวันนี้ครับการตรวจสอบครั้งนี้คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเวลาที่มาที่นี่นะครับและนี่คือบริการลองไปฟังดูครับว่าบริการที่นี่เขามีบริการอะไรบ้างโดยพี่ก๊อฟครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ ก็ Car Detailing by Golf นะครับ เรานะรับบริการดูแลงานรถยนต์ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอกเกียร์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับระบบงานช่วงล่าง ทางเราก็มีช่วงล่างของโช้คจะเป็นโตกิโกะนะครับสำหรับรถญี่ปุ่น แล้วก็สำหรับรถยุโรปก็จะมีตัวยี่ห้อ Bilstein นะครับ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับระบบวิเคราะห์ปัญหาเครื่องยนต์นะครับ ไฟลุกเครื่องขึ้น ไฟ เอ บี เอส Airbag นะครับ เรามีคอมพิวเตอร์สำหรับรองรับที่จะเสียบแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาให้สำหรับลูกค้าทุกท่าน ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ครับ หรือติดตามได้ที่เพจนะครับ Car Detailing by Golf ครับผม ขอบคุณครับ